คุณสุริยันครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีคุณชัยคุณยุคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ทวิตเตอร์ครับทวิตเตอร์จากทางไกล สาระสำคัญนะครับ
ครับ
ก็ คุณยุคนคุณชัยรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้ว ว่าเนื้อหาที่ เป็นสาระสำคัญนอกเหนือจากคำอวยพร ก็คือประเด็นที่ ขอให้ไม่ว่าจะฝ่ายปกป้องนะครับหรือจากช่วงสถาบันเนี่ยเลิก พูดเรื่องสถาบันนะครับ
อืม
ผมคิดว่าแรกสุดเนี่ยนะครับที่คุณทักษิณควรจะห้ามก่อนเนี่ย คุณยุคนคิดว่าควรจะเป็นใครนะฮะ
ครับแน่นอนครับว่าก็เป็นบรรดาคนเสื้อแดงบรรดาพรรคเพื่อไทยหลายๆคน
ผมว่าคนแรกที่คุณทักษิณควรจะห้ามก่อนนะ
อ่าฮะ
คือตัวคุณทักษิณเองก่อน
อ๋อครับ อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่สะบัดสำนวนหรือเป็นการพูดให้เสียหายนะครับ
ครับ
ผมอย่างนี้ว่า ถ้าเราพูดถึงฝ่ายที่กำลังถกเถียงกันอยู่ ฝ่ายที่ชอบคุณทักษิณนะจะเรียกว่าเสื้อเหลืองไม่เสื้อเหลือง ฝ่ายชอบคุณจะเป็นเสื้อแดงหรือไม่เสื้อแดงก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ถ้า กรณีที่เกิดประเด็นเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องทวนและทำความเข้าใจกันให้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
การหยิบยกเอาเรื่องราชประชาธิปไตย
อืมครับ
ที่มีการชุมนุมคนเสื้อแดงครั้งแรกที่รัชมังคลาสถานเนี่ยนะครับที่สนามกีฬานะครับ
ครับ
แต่วันนั้นเป็นต้นมา ที่กระบวนการต่างๆดำเนินการมาไม่ว่าจะเป็นการถวายฎีกา นะครับทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วย้ำนะว่าถวายฎีกาก็คนไทยเมื่อมีความทุกข์ความร้อนก็มีเรื่องที่จะถวายฎีกาต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ แต่ต้องย้ำว่า ถ้ามีนักกฎหมายอยู่เป็นกุรุตนะครับ
อืม
มีความเข้าใจเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีรู้ทั้งรู้อยู่ว่าในลักษณะของการที่จะฎีกาออกไปโดยไม่มีข้อกฎหมายรองรับเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้
ครับ
และการกระทำนั้นเนี่ยพยายามไปลากดึงจูงมาผู้คนมาเป็นล้านล้านมาเซ็นชื่อ
อ่าฮะ
ซึ่งจะทำให้คนเข้าใจผิดได้
อืม
นะครับ ไอ้แบบนี้ถือเป็นการ ตั้งพระเจ้าอยู่หัวไหมครับ
อืม
การเกิดเหตุการณ์เมษาห้าสองย้ำนะฮะเกิดเหตุการณ์เมษาสองที่เกิด มีความรุนแรงขึ้นเป็นครั้งแรกในเทศกาลเมษาเนี่ยนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยไม่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับ จากการสืบค้นผู้บาดเจ็บ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าไม่มีเหตุแต่คุณทักษิณก็ยังสามารถที่จะพูดตามสคริปต์โดยการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ครับ
นะครับ วิงวอน กราบบังคมทูล ข้อความมันเป็นเท็จ
อือฮึ
หรือจะเรียกว่าโกหกเนี่ยต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่ามีคนตายมากมายแล้วในเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงลงมาเหตุการณ์ แบบนี้ถือว่า ไปลากไปดึงเอา สถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเบื้องต้นก่อนเป็นเบื้องต้นก่อนคนแรกที่คุณทักษิณควรจะห้ามคือตัวเอง
อืม
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ถัดมากลุ่มที่สองนี่ควรจะห้าม จำได้ไหมครับเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับเราเห็นรูป คุณจักรภพเป็นแขไปนั่ง ยิ้มแป้นชะเล่มแช่มช้อยเลยฮะถ่ายรูปมาอวดประชาชนทั้งประเทศเคียงข้างคุณทักษิณอยู่
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
คุณจักรภพเนี่ย ปรากฏชัดเจนนะฮะคือมันเป็นคำแอบอ้างนะฮะว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาปลงมาแปลไปเนี่ยคุณจักรภพเขียนบทความทุกวันทุกวันนี้ยังเขียนบทความทุกวันนะชื่อกาลิบนะ
ครับ ใช่ครับ
วันดีคืนดีแกก็
ครับ
ทั้งการแนะการแหนทั้งทิ่มแทงทั้งทำโน่นทำนี่
อือฮึ
ต่อเรื่องสถาบันตลอดเวลา ได้แสดงให้สังคมเห็นและเป็นที่ประจักษ์ว่าตัวเองเนี่ย เป็นซ้ายใหม่ เป็นคนที่ไม่ยอมรับเรื่องชนชั้น
อืม
นะครับ แสดง อาการแบบนี้ยังออกหน้าออกตา คุณทักษิณยังคบคุณจักรภพ อย่างดีอยู่ ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องผิดปกติหรอกครับเพราะถ้าคุณทักษิณรู้สึกว่าคุณจักรภพเนี่ยนะได้ต่อสู้เพื่อคุณทักษิณได้ทำเพื่อคุณทักษิณเพราะคนเราไม่ทิ้งเพื่อนเนี่ยถูกต้อง แต่การไม่ทิ้งเพื่อนเนี่ยครับต้องกลับมาดูสำนวนไทยเขาบอกว่า นก นะครับ ชนิดเดียวกันมันก็จะเกาะคอนเดียวกัน
อือฮึ
ความหมายที่ว่าเนี่ยถ้าคิดไม่เหมือนกันจะมาคบกันได้อย่างไร
อืม
ถ้าคุณทักษิณคิดว่าคุณจักรภพคิดไม่เหมือนไอ้แบบนี้ไม่ได้เลยเว้ย
ครับ
จักรภพเนี่ยต่อสู้เพื่อเราจริงๆแต่ว่า ไม่ไหวแล้วไอ้ทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้
ครับ อืม
คุณทักษิณต้องกล้าต่อสาธารณชน พอจักรภพหยุดนะไอ้ถ้าแบบนี้ผมไม่เอาคุณแล้วนะไอ้แบบนี้มันทำให้เกิดความล่อแหลมนะที่ทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าใจผิดผมได้
อืม อืม
คุณจักรภพกล้าคุณทักษิณกล้าทำไหม ผมยืนยันว่าไม่กล้าทำพูดเรื่องนี้กันมานานแล้วใช่ไหมคุณยุคลคุณชัย
อืม
ครับ
อืม
ทำไมไม่กล้าทำเพราะกลัวเสียแนวร่วม
อืม
บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่ร่วมสู้กับคุณทักษิณอยู่เพราะการร่วมสู้นี้จะไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นี่แหละครับถึงเป็นคำถามไง
อืม
ไม่ใช่เฉพาะ นะครับ กลับย้อนรอยถอยหลังมาดูคนเสื้อแดงที่ดำรงคงอยู่ไม่ จะเป็นคุณสุรชัยนะครับ หรือ เอาในสส พรรคเพื่อไทยครับ จะเข้าข่ายละเมิดจาบจ้วงหรือไม่แต่ก็ล่อแหลม อันเอกอภิวันอย่างนี้นะครับ วันดีคืนดีก็หยิบเอาเรื่องโรมานอฟมาพูด
ครับ อือฮึครับ
ครับครับ
ดีคืนดีเนี่ยนะครับ ก็หยิบเอาเรื่ององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมาพูด
อืม
ครับคุณสุริยานครับ
ผมเรียนนะครับ
ครับความจริงเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเคยพูดนะครับว่าในการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเนี่ยมีขบวนการล้มเจ้าอยู่แต่ก็มีน้อยมากแกพูดแบบแบบนี้
ครับผม ครับก็เป็นการยอมรับนะฮะ
อ่าฮะ
น้อยมากนี่คุณด้วยไอ้พวกนี้คือใครและผมไม่ให้มายุ่ง
อือฮึ
นะ นี่ คือใครและผมไม่ให้มายุ่งทีนี้ ไอ้พวกที่ ไม่ยอมรับพวกที่ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นขบวนการล้มเจ้าแต่แสดงท่าทีพฤติกรรมมาเสมอเนี่ยเหมือนอเนกอภิวันที่ผมยกตัวอย่างล่าสุดนะครับ อยู่วันดีคืนดีก็พูดเรื่ององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมาได้ พระมหากษัตริย์ทุก องค์นะครับทุกราชวงศ์ล้วน รับการเคารพนับถือของคนไทย แต่การที่คนเสื้อแดงนะฮะจำนวนหนึ่งพยายามที่จะหยิบยก บทบาทซึ่งเป็นเรื่องที่ควรหยิบยกขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยครับมาเชิดชูเนี่ยแต่การกระทำบางอย่างเนี่ยต้องการในการที่จะไปเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะตั้งคำถามต่อราชวงศ์จักรี แบบนี้มันก็เห็นเจตนาอยู่แล้วว่าคนเหล่านี้เนี่ยคิด
ครับ
นะครับเอาละมาใกล้ตัวเลยตอนนี้เนี่ยครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณ ณัฐวุฒิ
อือฮึ
ทวนสิ่งที่คุณณัฐวุฒิพูดเลยครับ เรื่องดินกับฟ้า
ครับ
ทุกคนจำได้นะฮะคุณชัยจำได้ครับดินกับฟ้าเราเป็นดินห่างไกลกับฟ้า
อ่าฮะ
เราจะไปตะโกนจะไปพูดให้ฟ้าฟัง ใครใครฟังก็เข้าใจครับว่าสิ่งที่คุณณัฐพูดเนี่ยระหว่างความหมายของดินกับฟ้าเนี่ยหมายถึงอะไร
อืม
แล้วพอเอาคำที่สองคำเนี่ยไปทาบระหว่างไพร่กับอำมาตย์เนี่ย นะครับในการแสดงเชิงสัญลักษณ์แบบหล่อเนี่ย
ครับ
จะเข้าใจความหมายเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร
อ่าฮะ
จึงไม่ห้ามคุณณัฐวุฒิตั้งแต่วันก่อนแล้ว เพราะโดยสภาพการโดยความรู้สึกแบบนี้นี่ก็รู้นี่ว่าพูดเอณัฐวุฒิแบบนี้มันพูดไม่สวยแล้วนะน้อง
อ่าฮะ
เข้าใจนะต่อสู้เพื่อผิดเนี่ยเข้าใจแต่ว่า ขอร้องได้ไหม ขอร้องไม่พูดได้ไหม ถ้ามันจะเสียหายทั้งหมด พูดไม่ได้เพราะถ้าพูดกลัวเสียขบวนเสียแนวร่วม
อือฮึ
ฝ่ายที่มีการต่อสู้จนมาถึงคุณจตุพร
ครับ
นี่ถือว่าเป็นคำพูดที่หนักหน่วงมาก นะครับ
ครับ
เอาละไม่ทวนคำพูดคุณจตุพรนะ
ครับคุณสัญญาครับทีนี้เนี่ยมันมันมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไรเป็นอะไรฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายคุณทักษิณเองพูดอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยมาแต่มาวันนี้คุณทักษิณกลับมาบอกว่าเลิกเถอะเลิกพูดเถอะเนี่ยมันดูจะขัดแย้งกันชัดเจนเนี่ยมองว่าคุณทักษิณเนี่ยพยายามที่จะเล่นเกมอะไรพยายามที่จะทำอะไรอยู่
รู้ว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
อือฮึ
จากเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่เด่นชัดนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยขบวนการการพูดมันซ่อนเร้นตัวไปใช้นามปากกาใช้นามแฝงใช้โน่นใช้นี่ ที่บอกไหมฮะ
ครับ
วันนี้แกนนำออกมาปรากฏตัวออกมาเปิดเผยตัวเองชัดเจนแบบนี้ ถามว่าที่เวลาคุณไปยืนโห่ร้องกันอยู่เนี่ยนะฮะในคนจำนวนหนึ่งเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบคนไทยทั้งประเทศมันยิบ ยิบมือเดียวคุณยุคน
ครับ
คนที่ไปยืนโหดคุณคิดว่ามาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะคุณเปรียบเทียบคนไทยหกสิบกว่าล้านคนดูเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ถามว่าความรู้สึกของคนทั้งประเทศจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้า ความหมายอย่างนี้แปลว่าอย่างไร
อืม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของคุณทักษิณเองทั้งนะครับวันนี้ที่จะต้องแสดงท่าทีตัวเองให้ชัดเจน บอกผมไม่เอาแล้วจตุพรไม่เอาแล้วณัฐวุฒิกล้า
อืม
อ่าฮะ
ไหมล่ะ
อ่า
กล้าไหมล่ะ
อืม
อืมอืม
กล้าเอ้า เสื้อแดงพี่น้องคือคุณทักษิณพูดอะไรมันจะพันตัวเองไปตลอดเลยฮะ
อืม
อ้าวจากนี้ทำทั้งหมดอ้าวก็บอกแบบนี้ก็หลอกคนเสื้อแดงสิหลอกให้มาตายสิมาสู้เพื่อตัวเองอ้าววันต่อมาวันที่สิบเมษายนเอาละพี่น้องเสื้อแดงไม่ตายฟรีเอาไม่ตายฟรียังไงตัวเองจะขอนิรโทษกรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องเพราะถ้าขอนิรโทษกรรมตัวเองคนเดียวเนี่ยจะเป็นปัญหา
อืมอืม
นี่แหละครับคือพฤติกรรมคุณทักษิณในสิ่งที่ อยากจะเรียนแล้วก็ตอกย้ำให้เห็นว่าจากข้อความทวิตทวิตที่ส่งเข้ามาเป็นเรื่องที่ต้องการที่จะเอาตัวเองให้พ้นเนี่ยนั่นแหละครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสุริยันครับชัดเจนครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเมื่อการปราศัยการพูดจาที่มันหมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันออกสู่สาธารณะมากขึ้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องการที่จะหยุดยั้งไม่ต้องการที่จะเข้ามาระงับยับยั้งนะครับแต่หวั่นว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้เนี่ยมันจะเสียฐานเสียง
อืม จะเสีย ใช่
มันจะสร้างความรู้สึกไม่ดีสร้างความรู้สึกด้านลบให้เกิดขึ้นในสาธารณะก็จึงออกมายับยั้งแต่แท้ที่จริงแล้วพันตำรวจโททักษิณถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม ใช่ครับ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือทีนิวนะครับเปิดประเด็นร้อนประจำวันที่
ครับ
สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ